แล้วทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ล่ะแม่เพราะอีกฟากของทะเล มีแต่ศัตรูยังไงล่ะ ไหนเอาผลสอบเทอมนี้มาให้แม่ดูสินี่ครับผลสอบ สอบได้ที่หนึ่งเลยเหรอ เกรดสี่ทุกวิชาด้วย ผลสอบนี่ของจริงหรือเปล่าก็แม่บอกว่าถ้าผมสอบได้ที่หนึ่งผมอยากได้อะไรแม่ก็จะซื้อให้ใช่ไหมครับแล้วแกอยากได้อะไรล่ะผมอยากได้เรือครับแม่เรือ เรือวิทยุบังคับอะเหรอ ไม่ใช่แม่ผมอยากได้เรือจริงๆเลยอะครับแกจะบ้าเหรอแกจะเอาเรือไปทำไมผมอยากออกทะเลครับออกทะเล ออกไปไหนผมอยากรวบรวมพรรคพวกให้ได้สิบคนแล้วก็ไปเป็นราชาโจรสลัดอะแม่แม่ว่าแกดูการ์ตูนเยอะไปนะ หัดแยกแยะระหว่างโลกแห่งความจริงกับโลกของการ์ตูนหน่อยได้ไหมแต่มันคือความฝันของผมนะครับแต่ความฝันของแกมันเป็นไปไม่ได้ไง ตอนนี้มันไม่มีโจรสลัดอยู่บนโลกนี้แล้ว ยุคของโจรสลัดมันจบไปตั้งนานแล้ว แกเข้าใจไหมถ้าโลกนี้ไม่มีโจรสลัดอยู่จริงก็ไม่เป็นไรครับแม่ผมเนี่ยแหละจะเป็นคนบุกเบิกยุคของโจรสลัดขึ้นมาใหม่เอง อย่ามาปัญญาอ่อนกับแม่ได้ไหม และแม่ก็จะไม่ซื้อเรือให้ลูกหรอกนะแต่ผมสอบได้ที่หนึ่งนะแม่แม่บอกเองว่าถ้าสอบได้ที่หนึ่งอยากจะได้อะไรแม่ก็จะซื้อให้เพราะความฝันของแกมันเป็นไปไม่ได้ไงแล้วทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ล่ะแม่เพราะอีกฟากของทะเล มีแต่ศัตรูยังไงล่ะ
โกมูโกมูโกโมโนบิส
ตาต้าดูวันพีซด้วยเหรอ
พี่บาสไม่รู้อะไรซะแล้วหนูอะ เอฟ ซี ตัวยงวันพีซ
เอฟ ซี ตัวยงวันพีซจริงเปล่ารู้เปล่าว่าลูฟี่ผลปีศาจชื่อว่าอะไร
ผลปีศาจของพระเอกใครไม่รู้ก็บ้าแล้วผลโกมุโกมุไงผลยางยืดอะ
มั่วผลปีศาจของลูฟี่ไม่ใช่ผลโกมุโกมุผลยางยืดตาต้าโดนอาจารย์โอดะหลอกแล้ว
เอ้าถ้าไม่ใช่ผลโกมุโกมุแล้วมันเป็นผลอะไร
หืมตอนล่าสุดออกมาแล้วไม่ได้ดูเหรอผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่คือผลนิกะนิกะผลเทพเจ้าพระอาทิตย์รู้ยัง
เอ้าไม่อย่างนี้ลูฟี่ก็ใช้ท่าโกมุโกมุโนบิสไม่ได้แล้วดิ
เออว่ะแล้วหลังจากนี้ชื่อท่ามันจะเป็นท่าอะไรวะ
ก็ท่านี้ไงนิกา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 โน
หืมวันพีซนี่ตั้งแต่รุ่นแม่ยังเป็นเด็กๆเลยนะ นี่ยังไม่จบอีกเหรอ แล้วนี่ลูกดูกันมารู้หรือยังว่าพ่อของวันพีซคือใคร
โกมูโกมูโกมูโนบิส
ตาต้าดูวันพีซด้วยเหรอ
พี่บาสไม่รู้อะไรซะแล้วหนูอะ เอฟ ซี ตัวยงวันพีซ
เอฟ ซี ตัวยงวันพีซจริงเปล่ารู้เปล่าว่าลูฟี่ผลปีศาจชื่อว่าอะไร
ผลปีศาจของพระเอกใครไม่รู้ก็บ้าแล้วผลโกมุโกมุไงผลยางยืดอะ
มั่วผลปีศาจของลูฟี่ไม่ใช่ผลโกมุโกมุผลยางยืดตาต้าโดนอาจารย์โอดะหลอกแล้ว
เอ้าถ้าไม่ใช่ผลโกมุโกมุแล้วมันเป็นผลอะไร
หืมตอนล่าสุดออกมาแล้วไม่ได้ดูเหรอผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่คือผลนิกะนิกะผลเทพเจ้าพระอาทิตย์รู้ยัง
เอ้าไม่อย่างนี้ลูฟี่ก็ใช้ท่าโกมุโกมุโนบิส ไม่ได้แล้วดิ
เออว่ะแล้วหลังจากนี้ชื่อท่ามันจะเป็นท่าอะไรวะ
ก็ท่านี้ไงนิกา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 โน
หืมวันพีซนี่ตั้งแต่รุ่นแม่ยังเป็นเด็กๆเลยนะ นี่ยังไม่จบอีกเหรอ แล้วนี่ลูกดูกันมารู้หรือยังว่าพ่อของวันพีซคือใคร ป้าผมขอซื้อขนมห่อหนึ่งได้ไหมครับจะซื้ออะไรอีกพอแล้ว ผมอยากซื้อนี้ไปกินที่บ้านนะครับเอาไปเก็บที่เดิม พี่ครับคิดเงินครับ ชิ้นหนึ่งดิ อันนี้ของผม กลับมาแล้วครับ นี่มันกี่โมงทำไมเพิ่งกลับถึงบ้านผมติดเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ครับกลับดึกขนาดนี้มึงรู้ใช่ไหมว่ามึงต้องโดนอะไร เตรียมตัวไว้แล้วใช่ไหมผมเตรียมตัวมาแล้วครับแล้วพ่อเตรียมตัวยังครับเตรียมตัว กูต้องเตรียมตัวอะไรก็เตรียมตัวออกจากบ้านไงครับออกจากบ้านออกไปไหนนี่มันบ้านกูก็ออกไปหาน้องกิฟไงครับ ทีนี้พ่อก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าพ่อตีผมพ่อต้องไปอยู่ที่ไหน พ่อขอโทษลูกโอเคเดี๋ยวถ้านักเรียนทุกคนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้เนี่ยก็คือประวัติศาสตร์ของชาวเอลเดียซึ่งเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบฝึกหัดส่งครูก่อนจบคาบเรียนนี้นะคะ ประกิตตั้งแต่ครูสอนเมื่อกี้นี้แล้วนะเธอทำอะไรอยู่ ผมก็กินขนมอยู่ไงครับครูไม่เห็นเหรอครูรู้ว่าเธอกินขนมอยู่แล้วใครอนุญาตให้เธอกินขนมในห้องเรียนครู แล้วบ้านผมไม่เป็นห้องเรียนครูตั้งแต่เมื่อไหร่ครับประกิต นี่เธอยังจะเถียงครูอยู่อีกเหรอผมไม่ได้เถียงเขาผมพูดความจริงประกิต ครูจะโทรบอกผู้ปกครองเธอ ครูก็โทรเลยเดี๋ยวครับ ได้อย่าคิดว่าครูไม่กล้านะ เออครูเป็นสีติดต่อมามีอะไรหรือเปล่าครับ ดิฉันจะขอเชิญผู้ปกครองประกิตมาที่โรงเรียนหน่อยนะคะพอดีประกิตทำตัวมีปัญหาในเวลาเรียนนะคะ เออหลานผมทำอะไรเหรอครับครูเป็นสี คือประกิตลูกคุณนะคะรบกวนการเรียนการสอนของเพื่อนๆครูบอกครูเตือนอะไรก็ไม่ฟังนะคะเถียงคำไม่ตกฟากคุณสอนลูกคุณบ้างนะคะ อ๋อครับครูเป็นสีคือเรื่องนี้นะปู่เองก็ส่งหลานไปให้ครูเพ็ญศรีสอนนะนะถ้าครูเพ็ญศรีไม่มีปัญญาสอนก็เดี๋ยวเดี๋ยวปู่จะสอนหลานเองก็ได้นะจะได้ไม่ต้องส่งไปโรงเรียนก็ดีไหมครับครูเพ็ญศรี ได้ไหมครูเพ็ญศรี ถ้าสอนหลานผมไม่ได้นะ จะมาเป็นครูใครนะ คุณคุณเห็นผลสอบลูกเราหรือยังยังทำไมหรอฉันว่ามันแปลกๆนะเพราะว่าปีนี้ลูกเราสอบได้เกรดสี่ทุกวิชาเลยนะอ้าวเกรดสี่ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอคุณแปลกตรงไหน แปลกสิปกติลูกเราไม่เคยสอบได้เกรดสี่ทุกวิชาแบบนี้เลยนะลูกมันอาจจะตั้งใจจริงๆก็ได้นะคุณเอาของรางวัลไปล่อมันหรือเปล่าล่ะคุณ ฉันไม่เคยคิดจะเอาของรางวัลมาล่อลูกหรอกนะ ฉันอยากให้ลูกตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตของตัวเองมากกว่า ไม่ได้ตั้งใจเรียนเพื่ออยากจะได้ของรางวัลแค่ครั้งคราวเอานาลูกมันอาจจะตั้งใจเรียนจริงๆก็ได้นะคุณไม่นะฉันว่าไม่นะ ฉันอยู่กับลูกตลอดฉันไม่เคยเห็นลูกตั้งใจเรียนหรือว่าอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นเลยนะผมว่าคุณน่ะคิดมากเกินไปแล้วเกรดสี่ก็ดีแล้วนี่คุณจะมีปัญหาอะไรอ่ะ ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ ไหนขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อยสิพอดีโทรศัพท์ฉันชาร์จอยู่แบตหมด คุณจะเอาโทรศัพท์ผมไปทำไมฉันจะถามครูประจำชั้นให้รู้เรื่องไปเลยเขาอาจจะให้เกรดลูกเราผิดก็ได้อย่าเลยคุณวุ่นวายเปล่าๆเอาโทรศัพท์มาอย่าให้พูดซ้ำคุณก็ อย่าคุยนานล่ะ สวัสดีครับครูเป็นศรีผมผู้ปกครองประกิตนะครับพอดีอยากจะถามเรื่องผลสอบสักหน่อยครับ ประกิตลูกเรียนจบไปหนูอยากเป็นอะไรคะผมอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ TikToker ครับแล้วเธอรู้ไหมว่าอินฟลูเอนเซอร์ TikToker คืออะไรคะมันคือ content creator ไงครูที่ทำคลิปออกมาแล้วก็ให้คนติดตามเยอะๆอะครูแล้วเธอรู้ไหมว่าอาชีพนี้รายได้จะมาจากทางไหนก็ถ้าเรามีผู้ติดตามเยอะๆใช่ไหมครูสปอนเซอร์ก็อยากจะมาจ้างเราโปรโมทโฆษณาสินค้าให้เขาอะครับอยากมีผู้ติดตามเยอะๆก็คือเธออยากดังใช่ไหมใช่ครับผมอยากดังครับครูเข้าใจเธอนะว่าเธออยากดังอะแต่กว่าคนเราจะดังมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ครูอยากให้เธอโฟกัสที่งานประจำดีกว่าไหมมีความมั่นคงมากกว่านะ เช่นหมอพยาบาลตำรวจหรือว่าการรับข้าราชการแบบนี้แต่ผมไปถามคนดังมาแล้วนะครูเขาบอกว่าถ้าเราลงคอนเทนต์ทุกวันเราก็ดังได้ไม่ยากครับแหมเขาก็แค่พูดให้แรงบันดาลใจน้องๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปไงถ้ามันดังง่ายขนาดนั้นทุกคนคงดังไปหมดแล้วแหละจริงไหมจริงเหรอครับครูจริงสิครูจะโกหกเธอทำไมแต่ผมก็ลองทำตามที่เขาบอกมา สองสาม เดือนแล้วนะครูแล้วเป็นยังไงล่ะมันดังง่ายเหมือนที่เธอคิดไหมล่ะ เนี่ยครับครู ไอ จี ผมคนตามหมื่นสี่แล้วครับ คนติดตามเธอหมื่นสี่เลยเหรอแต่หมื่นสี่ครูก็ว่าก็ยังไม่ดังเท่าไหร่นะหรอครับครู แต่ว่า TikTok อ่ะผมคนตามล้านเก้าแล้วนะ ผมดังยังครู อ้าคนดังอ้า อ้า ขอลายเซ็นหน่อยค่ะขอลายเซ็นหน่อยขอลายเซ็น
ป๊ารู้เปล่าตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้กูไม่ได้มานั่งนับอายุมึง